Gossipบันเทิงสัปดาห์นี้พับกบพบกับ หาอะไรไม่ช่วยแก้
หาข่าวข่าวเยอะมากเลยเออข่าวเยอะจริง
ใครอะ มีข่าวอะไรบ้าง
วงเคิร์มจะมารายการเรา Gossipบันเทิงเธอ
ของแนนเด็ดกว่าพี่ได้ข่าวว่าน้องมดโฟมดเซ่เดี๋ยว
ทำไมทำไม ทำไม
บอกก่อนอยู่ดีๆน้ำหนักลดสี่กิโล
อ๋อยังไม่รู้เหรอ สี่กิโลนี่เยอะนะ
เยอะสิ
ต้องไปอัปเดตว่าเป็นอะไรเนี่ย
เออ
สี่ค่ะสี่ค่ะเขาเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะลดเป็นช่วงแปลกประหลาดของชีวิตมากคือเป็นช่วงไม่อยากกินไม่อยากกิน
และที่ขาดไม่ได้นะฮะ เอ็ม วี มีสองเพลงใหม่ของสองสาวในประจำนะฮะละไว้ในฐานที่เสียใจ
ใครสิ ใครมั่ง อ่า และ three two one ค่ะ
เวลาเรามีเท่ากัน
คุณพระคุณเจ้าทั้งหมดนี้ติดตามได้ในไหนล่ะ
gossipบันเทิง
คุณกี่โมงบ้างอะ
เอาเถอะเที่ยงสดๆนะแล้วก็สามทุ่มกับพิธีกรที่ดูเด็กที่สุดของช่อง
กับ ที่สุดแล้วแล้วเจอกันค่ะอ่ะไปหาข่าวต่อปะ
ติดตาม อายเนาะหาข่าวต่อ
บอกไม่รักฉันกี่พันครั้งไม่เจ็บเท่าฟังเธอบอกรักใคร แค่ยังสงสารก็ช่วยหยุดทำร้าย เธอช่วยละไว้ในทางที่เสียใจ